โอเคโอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่น part สามนะครับผมแต่ว่าจะมาสอนตั้งค่านะเออแบบว่าไม่ได้สอนมานานแล้วนะว่าพี่ตั้งค่ายังไงเพียงตั้งค่าเหมือนเดิมไหมนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้ไปแล้วนะผมว่าผมตั้งค่ายังไงนะครับเพราะว่าดูคลิปเก่าๆมานั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีน้องๆนะครับคุณผู้ชมแบบว่าผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยยังไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะครับสำหรับการตั้งค่าของเกมนี้นะครับเออพอเกิดมาก็ไม่มีปุ่มอะไรให้กดเหมือนผมนะครับผมประมาณนั้นนะครับมาเข้าไปเลยดีกว่านี่ option ไอ้น้องอันนี้เสียงนะข้างบนเนี่ย audio เนี่ยก็ตั้งค่าประมาณนี้นะสำหรับอัดคลิปลง YouTube นะครับผมเสียงจะได้ไม่ดังมากแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับให้มีเสียงต่อยมีเสียงตีบ้างครับแล้วก็ที่สำคัญเลยติ๊กตรงนี้ไปด้วยนะครับผม Stop Explorer Note นะครับผมเพราะว่าพอเราไปเก็บ Explorer Note เนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูว่ากล่องจดหมายเนี่ยมันจะมีเสียง เอ็น พี ซี ขึ้นมาอธิบายเรื่องราวประมาณนั้นครับและทำให้เรารำคาญมากเลยนะเราก็กดติ๊กไปเพื่อทำการปิดนะครับคุณผู้ชมนะส่วนกราฟิกผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับนี่เลยที่ผมไม่เปิด Light Bulb เนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากให้ภาพมันเป็นสีขาวนะครับมันเป็นแสงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมก็เลยปิดไปนะหรือถ้าใครมือถือไม่แรงก็ติ๊กออกให้หมดนะครับผมตรงนี้นะแต่อันนี้มือถือผมค่อนข้างที่จะแรงอะนะเออข้างบนก็จะเป็นแสงในเกมนะครับผมข้างบนสุดนะพวกแกมมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนี่ แล้วก็อันข้างล่างสุดก็จะเป็น resolution นะครับผมเป็นความชัดของเกมนะครับปรับสุดๆเลยนะสำหรับผมนะเพราะว่าผมต้องการความชัดของภาพนะครับคุณผู้ชมเออถ้าใครมือถือไม่แรงก็ปรับลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะมาต่อกันเลยสำหรับ interface นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งค่าตามผมไปเลยนะครับผมอันนี้คือพวกแบบ การทรงการสั่นนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดไปนะครับผมการสั่นไว้นะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยถ้าพวกตัวใหญ่มันเดินมาเนี่ยนะครับหน้าจอจะสั่นบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเลยนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับปุ่มจัมปุ่มอะไรอยู่ตรงนี้เลยปุ่มยิงอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมก็ให้ติ๊กตามผมไปเลยนะส่วนอันนี้ก็คือความไวของหน้าจอด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วเวลาเราเลื่อนอะไรเงี้ยนะครับผมต้องการความไวแค่ไหนแล้วก็ปรับเอานะครับซึ่งผมสิ้นแล้วกับการ ตั้งค่าให้มันไวที่สุดนะครับผมผมจะได้เลื่อนแบบโคตรเร็วเลยเลื่อนหน้าจอแบบหันซ้ายหันขวาอุ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลหันไปอย่างเงี้ยเออ <laughs> หันไปเจอคาโปสุคัสอะไรเงี้ยโดนแน่นอนนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปต่อกันสำหรับ gameplay เลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม gameplay ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมตั้งค่าไปนะครับอ่าโชว์ชื่ออะไรสักอย่างของมันก็ปรับให้หมดเลยนะครับผมโชว์อะไรเนี่ยนะฮะผมปุ่ม Enable Crosshair ปุ่มไอ อะไรวะมันจะเรียกว่าเป็นปุ่มเป้าเล็งนะฮะคุณผู้ชมเออแล้วก็เปิดไปนะตรงนี้นี่ แล้วก็ที่ผมจะปิดไปคือ auto run นะข้างล่างนี่เลยนะครับ เป็นการวิ่งเองนะเวลาที่เรากดนะครับคุณผู้ชมเออ เราเราปิดไปเลยนะครับไม่ให้มันวิ่ง auto นะ เพราะว่าเวลาลงถ้ำอะไรเงี้ยมันจะวิ่งเองมันก็โดดลงไปตายนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยปิดไปนะตรงนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมการวิ่งเองนะครับ แต่สองครั้งแล้วก็กดค้างเนี่ยเป็นการวิ่งเร็วนะครับคุณผู้ชม แต่ครั้งเดียวเป็นการเดินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการควบคุมนะครับผม โอเค ส่วน multiplayer นะครับผมก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ chat show นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแชทนะครับ เป็นแชทโลกนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมก็เปิดไว้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงไหนคือเปิดไมค์ไว้เนี่ยลืมแล้วนะครับคุณผู้ชม เกมนี้มันมีเปิดไมค์ด้วยนะสำหรับภาคใหม่นะครับ โอเคสำหรับการตั้งค่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ เออ นี่ไง voice chat มันอยู่ตรง audio นี่ครับ ถ้าใครรำคาญนะครับคุณผู้ชม คนพูดกันในแชทโลกในโลกออนไลน์ก็ ปิดไว้นะครับผมเออ อันนี้คือ global นี่คือทั่วโลกนะฮะผมเวลาเราเดินไปเราก็จะเจอเลยนะ เออไมค์เนี่ยนะครับ เวลาเราเปิดเขาก็จะได้ยินเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้านี่เป็นไทยนี่คือจะเป็น ของเพื่อนเรานะครับผมได้ยินแค่เพื่อนเราเนาะ เออเอาแบบว่าคุยกับเพื่อนในเผ่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมปิดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดเอาทีหลังก็ได้ถ้าอยากจะพูดนะครับแหมเออไป โอเคนี่โทรศัพท์ผมตอนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เวลาออกมาจากตั้งค่าตรงนั้นแล้วผมจะกดปุ่มอะไรค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าทำให้หน้าจอมันยืดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ตั้งค่าตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ ผมต้องออกเกมเข้าใหม่นะมันถึงจะหายนะครับ โอเค ส่วนการปรับค่าพลังก็จะประมาณนี้นะครับอันบนสุดนี่คือความยากของเกมนะครับนี่ความยากของเกมนะครับผมนี่ก็เป็นเท่าเดิมก็ได้นะครับ ผมจะได้เล่นสนุกๆนะครับ อ่า อันนี้ก็ เอ็ก พี Multiplayer นี่ก็ เอ็ก พี ของเราแล้วก็ของสัตว์ของเราด้วยนะครับผมส่วน Harvest ไอ้ไอ้เนี่ยนะครับ เป็นการเก็บของครับผมถ้าปรับเยอะก็เก็บของได้เยอะนะครับ เออฟาร์มของได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Taming นะครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ Taming Taming ก็เป็นการจับสัตว์นะผมให้สัตว์กินอิ่มไวขึ้นนะตื่นไวขึ้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไข่นะเวลาเร่งไข่ให้โตก็ปรับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเอาหกก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโตเร็วเกินนะถ้าเราปรับเป็นร้อยเป็นอะไรเนี่ยนะครับ เออถ้าใครอยากให้มังกรโตไวก็ปรับไปเลยนะครับผม Egg Hunt Speed เนี่ยปรับสุดๆไปเลยนะ เออปรับเป็นสิบปรับเป็นร้อยก็ได้นะคุณผู้ชมหมายว่าวางไข่ปุ๊บแม่งโตเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค อันนี้ก็พวกอีปงอีปินนะ ส่วนนี้ Dino Damage นะครับผมมันจะเป็น มันจะเป็น damage ของ สัตว์ใน map นะครับ ว่าจะเอาแรงแค่ไหนนะครับ ผมก็เอาปกติไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น damage player นะ ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะ ถ้าปรับเยอะก็ เราจะต่อยแรงขึ้นทำให้ ทำให้เราเนี่ยเจ็บแรงขึ้นเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแบบว่าปรับเป็นร้อยเลยเงี้ย One Punch Man ตูมนะฮะคุณผู้ชมแลกชีวิตนะครับ โอเค อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับ damage ของสิ่งก่อสร้างนะครับ ผมก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมัน ก็เอาธรรมดาไปนะครับ ส่วน Player Resistance เนี่ยนะคุณผู้ชม มันจะเป็นการได้รับบาดเจ็บนะ ถ้าเราปรับอันนี้น้อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับบาดเจ็บน้อยนะครับคุณผู้ชม เออ อันนี้มันรวมแค่ตัวเรานะ เออ มันไม่ได้รวมแค่โดยไดโนเสาร์นะ เออ มันรวมแค่ตัวเรานะครับ สมมติว่าเราปรับอันนี้เป็นศูนย์เนี่ยนะครับ แล้วก็ปรับ damage เป็นร้อยเนี่ย ต่อยังไงเราก็ไม่ตายนะครับ เป็น One Punch Man เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม Dino Resistance ก็จะเป็นการรับ damage ของไดโนนะ จะเอาเยอะก็ได้ จะเอาธรรมดาก็ได้นะครับ ผมก็เอาธรรมดาไปนะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปปรับมันนะ Daylight Speed เนี่ยนะครับ เอาหนึ่งก็พอนะครับคุณผู้ชม <laughs> เสียงหลงเอาหนึ่งก็พอนะครับ แม่ ส่วนนี้สำคัญเหมือนกันนะครับผม Player ไอ้ Water อะไรของมันเนี่ยนะครับทำให้ Player เราหิวน้ำบ่อยไหมไม่นะครับ ผมก็ปรับมาน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ตัวละครหิวน้ำเยอะก็ <laughs> ปรับสุดนะครับผมแต่ไม่รู้จะหิวไว้ทำไมนะครับผมอันนี้ก็ของกินนะครับผมอันนี้พวกเป็นเนื้อนะ สำหรับการหิวเนื้อก็ปรับแค่นี้นะครับ จะได้ไม่ต้องหิวเยอะนะครับคุณผู้ชม ส่วนไดโนเนี่ยผมจะปรับเป็น สามจุดศูนย์ นะ เพื่อที่จะให้ มันไปต่อกับไอ taming ข้างบนนะครับผมอันนี้ เอาไปไหนละนี่นี่ กดกดไม่ได้เห็นปะเห็นปะกดไม่ได้นะครับผมเออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ฮึบโอเคก็จะกดได้นะครับอ่าปรับเป็น สามจุดศูนย์ ก็พอนะครับ ไม่งั้นไดโนจะ กินบ่อยแล้วก็อึบ่อยนะครับคุณผู้ชมเกินเนาะ อ่าอันนี้ก็ stamina นะ เหมือนการใช้ stamina น้อยหรือ stamina เยอะนะครับคุณผู้ชมก็ปรับเอาเนาะ อ่าปรับให้มันใช้ stamina น้อยจะได้วิ่งเยอะๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stamina ของไดโนเสาร์นะอันเนี้ยเออข้างล่างเนี่ยผมก็ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ จะได้ใช้ stamina แบบน้อยๆนะคุณผู้ชมเออใช้ skill ได้เยอะๆเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็น player รีเลือดนะฮะตรงนี้ ก็ปรับเป็น สามจุดศูนย์ ไปก็พอแล้วนะครับ หรือจะปรับเป็นสัก ห้า ก็ได้นะครับผมจะได้เล่นสนุกๆนะครับ จะได้แบบรีเลือดง่ายๆหน่อยนะเออเวลาวิ่งหนีไดโนเสาร์อะไรเงี้ยมันก็รีเลือดแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างสุดนี้ก็จะเป็นไดโนรีเลือดนะครับคุณผู้ชมก็ปรับเป็น สามจุดศูนย์ ไปก็พอแล้วนะครับ หรือจะปรับเป็น ห้าจุดศูนย์ ก็ได้นะครับ มันจะรวมทั้งไดโนของเราแล้วก็ไดโนตัวป่าด้วยนะ ข้างล่างเนี่ยระวังด้วยเพราะว่าถ้าเราปรับเยอะไปเราก็ยิงใครไม่ตายเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าอันนี้ก็ enable crosshair นะครับผมนี่ติ๊กไปเลย จะเป็นการเพิ่มปุ่มนะครับผมเพิ่มปุ่มเล็งนะครับ ตรงหน้าจอเนาะตรงนี้ก็ติ๊กไปแล้วก็ขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ การตั้งค่าใน location ใน map ก็จะเปิดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่ก็เปิดตามผมไปเลยนะ ส่วนอันนี้ก็ <laughs> สามารถวางทับซ้อนกันได้ไหมสำหรับการ foundation นะคุณผู้ชมก็วางได้นะครับคุณผู้ชมก็ปิดก็เปิดไปเลยนะครับ จะได้วางทับกันได้นะฮะ <laughs> จะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็คือเปิดไปเลยจะได้ up speed นกได้นะคุณผู้ชม เออ ถ้าเราไปเปิดเดี๋ยวเรา up speed นกไม่ได้นะข้างล่างนี้นะครับ แหม ช่วงแรกนี่รู้สึกว่าเปิดเกมมาค่อนข้างจะ bug เยอะนะตอนที่เราเล่นกันตอนนั้นนะครับ แต่ก็ สุดยอดนะครับผมเขาแก้มาหลายรอบแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคพอเข้าเกมมาเราก็จะเล่นได้ง่ายๆอย่างนี้เลย มีปุ่มกระโดด มีปุ่มต่อยนะคุณผู้ชมครบนะคราวนี้นี่มีปุ่มลูกหวีดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมกดอันไหนก็ได้นะครับผมทีนี้มีปุ่มเล็งข้างล่างด้วยนะ นี่ปุ่มตั้งปุ่มนอน ปุ่มนอนกดค้างนะครับ นี่โอเค ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้นี้ผมก็ไปต่อยไอ้งูตัวนี้นะครับผมหลับไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ประมาณหกสิบเฟรมซะหน่อย เออ จะได้เล่นแบบลื่นๆไง โชว์สับแรงไง <laughs> ทรมานโทรศัพท์อีกแล้วนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยกันนะวันนี้ก็อยู่กับวิ่งงูนะคุณผู้ชม <laughs> โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็ยังเหลือ เอฟ ซี อยู่นะคุณผู้ชมสักเจ็ดร้อยแปดร้อยคน <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนานขนาดนี้ยังเหลือ เอฟ ซี อีกเหรอพี่นะครับผม โอ้โห นะครับ โคตรจะโชคดีเลยนะครับผม แหม มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นนะฮะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ อืม อยู่กับงูนี่ไอ้งูตัวเนี้ย <laughs> งูดี เดี๋ยวมันก็ตื่นแล้วนะคุณผู้ชมผมต่อยมันหลับนะครับ หลับแต่หลักลิ้นเฉยเลยวะโอเค ไปแล้วคุณผู้ชม บ๊ายบาย